คือพืชผักสวนครัวของบ้านหนองทรายทองนะเจ้า อันนี้ก็คือมะเขือนะเจ้ามะเขือ เจ้าพระยา อันนี้ก็ถั่วนะเจ้านี่ถั่ว เข้ามาเรื่อยๆมีมะเขือมีถั่วนะเจ้า เออ เนอ
มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก อย่าหวั่นกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมาย ปลูกผักปลูกผักมีประโยชน์มากมาย หนึ่งเรามีผักเอาไว้กิน สองเปลี่ยนที่ดินให้มีค่าได้ สามคือความรู้นั่นไง ที่เราทำได้ด้วยตัวเราเอง ออกกำลังกายจับจอบเสียม เต็มเปี่ยมด้วยแรงบทเลง ให้มีสุขีปรีเปรม วางเกมวางมือถือแล้วมาเลย มาเลยมาเลยวางมือถือแล้วมาเลย มาเถิดมากันเถิดนา น้องจ๋าจงอย่านิ่งเฉย เอาคราดพลิกดินแล้วมาเลย สนุกจังเลย แปลงผักก็สวยดี สวยดี สวยดี แปลงผักเราสวยดี พรุ่งนี้จะมีผักกินแล้วนะ ผักสดนะจ๊ะ ปลอดสารเคมี จะเอาไปฝากใครดี แบ่งปันไมตรีกับคุณน้าป้าลุง แบ่งปันไมตรีกับคุณน้าป้าลุง มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก วันนี้เราผูกแปลงรัก ปลูกความฮัก ปลูกสามัคคี มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก อย่าหวั่นกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมาย ออกกำลังกายแบบชีวิตพอเพียง เพียงพอพอเพียงเพียงพอและพอเพียง เรามาปลูกผักกันเถอะ